ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หมอพรทิพย์โพสต์ล่าสุดคดีแตงโม แบบนี้เชื่อแผลก้างปลาจะบอกจุดตกเรือ แม้ก่อนหน้านี้ทางตำรวจจะแถลงสรุปสำนวนคดีแตงโม และมีการส่งต่อให้อัยการ ในการพิจารณาคดีต่อไป แต่ปมการเสียชีวิตปริศนาของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์ก็ยังคงมีหลายจุดหลายประเด็น ที่ไม่คลี่คลาย รวมถึงสังคมยังคงคาใจตั้งข้อสงสัยอีกมากมาย จากกรณีเมื่อวันที่ 26 เมษายน 65 ที่ผ่านมา หลังจากที่พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 นำทีมคณะตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีการสอบสวนการเสียชีวิตของแตงโม ว่าเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ ยืนยันไม่ใช่ฆาตกรรม ไม่ใช่อุบัติเหตุ แตงโมไม่ได้ตกน้ำเอง แต่มีคนประมาทจนแตงโมตกน้ำเสียชีวิต อีกทั้งยังชี้แจงเรื่องบาดแผลขนาดใหญ่บนต้นขาของแตงโมว่า เป็นแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ เพราะรอยแผลสอดคล้องกับใบพัดเรือ รวมถึงยังสั่งฟ้องดำเนินคดีผู้ต้องหา 6 ราย เป็น 5 คนบนเรือ และอีก 1 คนเป็นกุนซือ ประกอบด้วยโรเบิร์ตไพบูลย์ ปอตนุพัฒน์ แซนวิสาพัฒน์ จ๊อบนิทัศน์ กติกอิสริน และพีมธรรมธีรศรี หรือเอ็มนั่นเอง ล่าสุดหมอพรทิพย์ หรือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภา และอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เป็นคนหนึ่ง ที่เข้าร่วมสังเกตการณ์การชันสูตรศพแตงโมครั้งที่ 2 ที่ผ่านมา และไม่เชื่อว่าแตงโมจะตกจากท้ายเรือจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต ก็ได้เคลื่อนไหวล่าสุดด้วยการโพสต์ข้อความ ขอบคุณทุกกำลังใจ พร้อมเผยแผลก้างปลาจะนำไปสู่คำอธิบายจุดตกเรือในปมคดีแตงโม ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวพรทิพย์โรจนสุนันท์ว่าช่วงนี้ไปที่ไหนก็จะได้รับกำลังใจในการทำงานจากทุกผู้ทุกคน ทุกเพศทุกวัย ทุกอาชีพ อย่างแรกต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคน อย่างที่สองอยากอธิบายว่า ไม่ได้เครียด ไม่ได้ท้อ ไม่ได้กลัว ไม่ได้หยุดทวงความเป็นธรรม สมัยก่อนอาจคิดอยากสร้างสังคมที่ดี อยากเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อเข้าใจหลักธรรมที่ว่าทุกอย่างเป็นลิขิตชีวิต เรามีหน้าที่ทำให้ดีที่สุด อะไรจะเกิดก็จะเกิดขึ้นเอง ไม่หวังและไม่หมดหวัง หมอไม่อาจอธิบายได้มาก ในช่วงที่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน แต่ก็หาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ตลอดเวลา เพราะถือว่าธรรมะได้จัดสรรให้ได้เห็นแผลก้างปลาที่นำไปสู่คำอธิบายจุดตกเรือที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด ไม่แปลกที่คนทำคดีจะไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ อะไรต่ออะไรที่ผุดที่โผล่ออกมา คือสิ่งที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เมื่อทุกอย่างสุกงอมตามกาลของมันได้แน่นอน ขอให้ทุกคนกลับมาตั้งมั่นในหลักธรรม ถ้าทุกคนตั้งใจ ร่วมใจ อยากเห็นสังคมไทยมีความยุติธรรม มือและใจของเราจะสร้างมันได้ ท่านเจ้าคุณเคยบอกแล้วว่าช่วงนี้คือช่วงที่หนักที่สุด มีโรคภัยร้ายแรง มีภัยพิบัติร้ายแรง และที่สำคัญมีอมนุษย์ภัย มนุษย์ที่มีความก้าวร้าว มีความอำมหิต การด่าทอ ความอกตัญญูจึงเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนหนักแน่นไม่หวั่นไหว รักษาธรรมให้มั่น เป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ